พ่วงไมค์ wireless นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max.
สวัสดีครับเพจเป็น Mr Vray gadget And Review นะครับ วันนี้เรามารีวิว Accessory เสริมครับสำหรับกล้อง Insta360 ONE RS กันดีกว่านะครับ บนโต๊ะผมอยู่ตอนนี้มีทั้งสิ้น 3 อย่างด้วยกันนะครับ เรามาดูอย่างแรกกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Mic Adapter ครับสำหรับกล้อง Insta360 ONE RS เพียงเท่านั้นนะครับ ท่านไหนนะที่ใช้กล้อง Insta360 One R รุ่นแรกครับ เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้เสียบนะ มันเสียบได้ครับ พอเราต่อไมค์เข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่มีเสียงครับ แล้วก็ไม่มีตัวเลือกใดๆขึ้นมาด้วยนะครับ เท่ากับว่าท่านที่ใช้กล้อง Insta360 One R ตัวแรกนะ จะต้องใช้อะแดปเตอร์ใหม่เฉพาะรุ่นเท่านั้นนะครับ ตัวต่อไปครับเป็น Accessory Shoe นะครับ เบื้องต้นนะ ตัว Mic Adapter กับตัว Accessory Shoe เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้คู่กัน เนื่องจากว่าตัวของ Accessory Shoe นะครับ มันจะเป็นตัวที่ใช้ในการยึดตัวรับสัญญาณไมค์ไร้สายนั่นเอง หรือเป็นพวกไมค์ shotgun นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นตัว Vibration Damper ครับ เป็นตัวที่ใช้ลดการสั่นสะเทือนนะ กรณีที่เราติดไว้บนยานพาหนะนั่นเองนะครับ อย่างเช่นว่าติดไว้กับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์อะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นสปริงเห็นไหมช่วยลดแรงสั่นสะเทือนในการติดกล้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าประโยชน์ของมันเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราขอทำการรีวิวตัว Mic Adapter ให้ชมกันก่อนดีกว่านะครับ ตัว Mic Adapter นะครับเขาเรียกว่าเป็นไมค์ที่เฉพาะรุ่นนะของเจ้า One RS เพียงเท่านั้นนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ นี่ เห็นไหมครับ โอเค แล้ววิธีการใส่ก็แสนที่จะง่ายดายนะครับ งัดฝาปิดตรงนี้นะ เสียบเจ้า Mic Adapter เข้าไปครับ ง่ายๆ แล้วก็บริเวณด้านบนนะครับ จะเป็นพอร์ต 3.5 นะ ที่ใช้ต่อกับไมค์ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของไมค์ shotgun นะ หรือไมค์ wireless ไร้สายนั่นเองนะครับ ด้านล่างครับ ต่อชาร์จไฟได้ด้วยนะ มันจะมีพอร์ต Type C อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Accessory Shoe ครับ นี่หรือตัว Hot Shoe นะ เราใส่ไว้บนเคสตรงนี้ครับ มันจะมีช่องให้ใส่อยู่นะ แค่นี้ง่ายๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการต่อไมค์ก็เดี๋ยวผมจะ test ด้วยการใช้เป็นไมค์ wireless ไร้สายก่อนนะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็นของ Comica นะ รุ่น Boom XD ครับ ราคาณตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพงเลยนะครับ ชุด 1 ตัวส่งกับ 1 ตัวรับเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเพียงพอนะในการใช้งานครับ ราคาไม่น่าเกิน 4,000 บาท เดี๋ยวจะลงลิงก์วาร์ปเพิ่มเติมให้ใต้โพสต์นี้แล้วกัน เมื่อเราทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปไมค์นะ และมีตัว waveform ครับ หรือตัวกราฟเสียงนะครับ อยู่บริเวณด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ เราสามารถที่จะปรับเพิ่มเสียงเนี่ยได้สูงสุดถึง 6 เดซิเบลนะ และสามารถที่จะปรับลดเสียงเนี่ยได้สูงสุดถึงลบ 18 เดซิเบลด้วยกันนะครับ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะ
ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอนะด้วยกล้อง Insta360 One RS นะครับ เป็น 4K Boost เลยนะ แล้วก็ผมต่อไมค์นะ เป็น ไมค์ไร้สายนะครับของ Comica นะ รุ่น Boom XD นะครับ ต่อผ่าน Mic Adapter นะครับ แล้วก็ยึดติดไว้กับตัว Accessory Shoe นะครับ ที่ใส่ไว้กับเคสของตัว Insta360 One RS นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับ ร้านกาแฟนะที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น Starbucks สุขุมวิท 24 นะครับ นี่ด้านหลังผมเลย สวยมากนะครับ
ไมค์ wireless นะ เรายังสามารถที่จะใช้เป็นพวกไมค์ shotgun ได้เห็นไหมผมต่อไว้อยู่นะ ไมค์ shotgun นะครับ อันนี้เป็นของ Rode Video Micro นั่นเองนะครับ หรือใครจะมีพวกไมค์ shotgun แบบอื่นๆนะ ก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้เช่นเดียวกันนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ โอเคเลยนะผมว่าสะดวกสบายด้วยนะครับ เราต่อแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ แล้วก็ถ่าย vlog กันได้อย่างชิลๆเลยนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผม
โอเค และอีกหนึ่ง item ครับ จะเป็นตัว vibration damper นะครับ ตัวนี้ใช้ลดแรงสั่นสะเทือนนะ กรณีที่ติดบนยานพาหนะต่างๆ นั่นเองนะครับ ใครสายลุยนะ ผมแนะนำเลยนะครับ เจ้าตัว damper ตัวนี้เนี่ย ลักษณะการทำงานมันจะคล้ายๆกับโช้คอัพนะครับ เห็นไหม แล้วก็ ยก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 แบบนี้ได้นะครับ มันจะช่วยให้วิดีโอเนี่ยดู smooth มากยิ่งขึ้นครับ ในสถานการณ์ที่เราถ่ายกิจกรรมที่ adventure แบบหนักๆ นั่นเองนะครับอ่ะใส่กล้องเข้าไปก็ง่ายๆเลยนะครับ หมุนต่อเข้าไปปกติครับ เดี๋ยวไปดู footage ดีกว่า ผมติดกับมอไซค์นะ แล้วก็ใช้ถ่ายไปดูกันว่าวิดีโอเนี่ยออกมาจะประมาณไหนเมื่อเราใช้ผ่านเจ้าตัว Vibration Damper นั่นเองครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ได้ชมการทดสอบนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mic Adapter นะครับ รวมไปถึงเจ้า Vibration Damper ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Accessory นะครับ หรืออุปกรณ์เสริมที่ทำให้การใช้กล้อง Insta360 One RS รวมไปถึงกล้อง Insta360 ในตระกูลต่างๆเนี่ยใช้ได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ตัวของอุปกรณ์เสริมทั้ง 3 อย่างนี้มีวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าให้ใต้โพสต์นี้เช่นเคยครับ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ